เราเจอกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีเจ้า
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
ชื่อมาตาเจ้า
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
จะมาทำเกี๊ยวไง จะทำเกี๊ยวไงคะ
โอเคเริ่มเลย
ใช้มือเลยเนาะ
อย่าเยอะเกินไป
มือใช่ไหม
อ่ะโอเค
เออเด็กเกินไป
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง โอเค
มันทำอะไรดิ
พอ จุ่ม ยิ้มหน่อย
มันไม่จะดู
อ่ะเลย
เดี๋ยวต้องให้แป้งมันชุ่มชื้น ตอนนี้เริ่มมัวแล้วแหละ
หน้านี้ โอเคพับเลย ค่อยๆ อย่าเพิ่งบีบอย่าเพิ่งยกกดมันนั่นกดมุมมันก่อน กดที่มุม จะเป็นตัวหมูนะโอเคกดที่มุม ถูกต้อง แล้วก็หยิบมุมนี้ขึ้นมา โอเค
ได้กี่อันแล้วแม่นับให้หน่อย
ทำไปเถอะ อันนี้ก็ให้เขาทำง่ายๆนะคะไม่ต้องแบบพับสวยอะไรมากมายเพราะมันถ้าแบบพับ อย่างนี้คือง่ายสำหรับเด็กถ้าเกิดแบบผู้ปกครองทำก็อาจจะแบบทำให้แบบ ดูแบบว่า
เด็กทำไม่ได้
แบบ ดู เป็นห่อๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่เด็กน่าจะทำไม่ได้เราก็เลยให้ทำแบบนี้
มันจะทอดได้เหรอ จะบอกถ้าเวลานักการอะมาชวนหนูไปออกกำลังกายหนูจะเอาวันนี้ไปให้ตาด้วย
โอเคงั้นหนูก็ทำเลย
มันก็วิธีก็ง่ายอยู่นะ
พับที่ขอบลูกอย่าไปโดนหมู
เดี๋ยวต้องพับใหม่
บางทีหมูมันเยอะเกินไปอ่ะเอามาจ่อปลายตรงนี้
เอามือ อันนี้เริ่มยากแล้วแหละ
ถ้าจริงๆมันใช้มือมันจะง่ายมากโอเคเก่งมากหยิบมุมมันขึ้นมา
ทาดา
แล้วมาพับเดี๋ยวตรงนี้ยังไม่ได้ต้องบีบตรงนี้อีกบีบมุมมันหน่อย โอเค
แม่พอเปล่าอ่ะ
พอค่ะ
ป๊า